อ่ะครับเป็นไงครับวันนี้ออกงานคู่กันครับ
ครับ
ไม่ได้ออกมา
ค่ะ
ไม่ได้ออก
นานเหมือนกัน
นานไหม
จำไม่ได้อะ
นาน นานตั้งแต่งาน
<laughs> ก็ประมาณ ไม่จำงานช่องครับที่ล่าสุดก็เป็นงานช่องถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นก็เป็นช่วงก่อนปีใหม่เนอะ
ใช่ค่ะใช่
ครับแต่ว่างานนั้นไม่ได้มีสื่อครับผม
ใช่
ก็
ไม่ทราบเหมือนกันว่า
ไม่ค่อยมีเนาะ
มีบ้างแต่ว่า
คิวไม่ค่อยได้ตรงกันเท่าไหร่ใช่ครับส่วนใหญ่
ใช่
เสียดายโอกาสไหมไม่ค่อยแบบได้ออกมาเกรียนๆด้วยกันอะไรอย่างงี้
คิวไม่ค่อยตรงกัน ก็ถ้าเกิดไม่ได้ออกงาน
ถ้ามีแล้วว่างตรงกันก็รับค่ะ
ใช่ถ้าไม่ได้ออกงานก็ไม่ได้ตังค์ก็เสียดายครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้ล่ะครับยังไงถึงโคจรมาเจอกันได้
อย่างจริงวันนี้ได้มีบอกแฟนคลับก่อน
อันนี้โอ้โหอันนี้คิวล็อกกัน
ฮะ
วันนี้คิวล็อกนานใช่ค่ะ
ไว้นานใช่ครับล็อกกันไว้นานครับ
ถ้าล็อกนานๆก็จะได้
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ผมถ่ายละครเยอะผมก็ไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ด้วย
จริง ๆคู่เราเนี่ยงานติดต่อคู่มาเยอะไหมหรือว่ามันเป็นจังหวะอะไรยังไง
ได้
ก็มีบ้างนะ
มีบ้าง
มีบ้างครับแต่ว่าคิวใช่
ก็มีเรื่อย
แล้วก็คิวแต่ว่าคิวไม่ค่อยได้ตรงกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าคือผู้จัดการของผมกับพี่เป็นพี่คนเดียวกันเขาพอเช็คมาเขาก็รู้เลยว่าคิวได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ย
ๆคนเดียวกัน
พอไม่เจอกันมาเจอกันอย่างนี้มันมีขัดขัดเขินเขินหรือเกรงๆบ้างไหม
ไม่นะ
ก็ไม่แต่เมื่อกี้ก็เจอกันก็คุยกันปกติ
แต่ก็มีข่าว ตลอดเลยฮะไม่ได้เจอกันหน่อยก็มีข่าวมาตลอด
มันก็ข่าวมันก็เป็นปกติอะครับคืออย่างที่ตอบไปแบบแต่ว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างตอบอะไรเงี้ยวันนี้ก็ได้มาตอบด้วยกัน
อย่างล่าสุดมันก็มีข่าวว่าเหมือนกี้ไม่ได้ชวนพี่บอยไปงาน meeting
อ๋อ
อืม
ก็พี่บอยติดงานด้วยค่ะถ่ายละครสองเรื่องด้วยแล้วก็คือกี้ก็มีงานแบบกับพี่บอยบ่อยแล้วก็เลยคิดว่าเออลองแบบเซอร์ไพรส์ในแบบอื่นดูไหมเพราะว่าทุกคนก็คือเห็นกี้กับพี่บอยกับงานคู่อย่างนี้บ่อยแล้วก็เออ
อืม ใช่คือที่ผ่านมามันเป็น meeting วันเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า
ลองหาเซอร์ไพรส์ใหม่ๆบ้าง
มันเรียกว่าอะไรอะครับคือต่างคนก็ต่างทำงานตรงนี้มานานบางทีมันก็อยากจะมี meeting ที่เป็นของตัวเองบ้าง
ใช
เหมือนแฟ่นคลับก็หลายคนก็เสียใจว่าแบบไม่ได้ออกคู่จิ้นเราไม่ได้ออกด้วย
อยากจะเห็น
ไม่หรอกไม่หรอก
กัน
มันก็มีงานอื่นที่เราได้เจอกันอยู่แล้วใช่ค่ะ
ไม่หรอก ใช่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 
จริงๆจะมีการรวมตัวพิเศษ
เห็นมีแฟนคลับถามหา meeting คู่อีกใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
ฮะ
แฟนคลับก็ถามหา meeting คู่ที่เราเคยจัดด้วยกันเลย
แต่ก็คงมีถามนะครับผมว่าครับก็เดี๋ยวค่อยดูจังหวะว่าตอนนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็มีถามบ้าง
จะมีรวมตัวพิเศษเพื่อแฟนคลับไหมคะคู่จิ้น
เป็นไปได้ไหมอะไร
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่ก็ต้องดู
ต้องดูก่อน
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันห่างกันไปนานเหมือนกันเนอะสำหรับคู่เราไม่ค่อยได้มี
ใช่
คุณฝนว่าไงนะคุณฝน
ขณะแบบ <laughs>
<laughs> ฮะ
ค่ะ เพราะมันไม่ได้ทำงานด้วยกันอ่ะอย่างแต่ก่อนเราถ่ายละครด้วยกันเนาะนี่ก็ยังไม่มีละครด้วยกัน
อืม ใช่ คือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับคือถ้าเกิดว่าคู่ไหนที่ไม่ได้ถ่ายละครด้วยกันมันก็ไม่ได้เจอกันนะต่างคนต่างไปถ่ายของตัวเองต่างคนต่างมีงานของตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เหมือนในข่าวบอกว่าบอยน้อยใจกี้ไม่ค่อยมีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะไม่ไม่
เหรอ
<laughs> ผมนี่น่าจะเป็นผมที่ไม่มีเวลามากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ผมถ่ายละครสองเรื่องอะไรเงี้ย
ใช่ ของกี้เรื่องเดียวค่อยแบบโอเคหน่อย
ใช่ ไม่มีไม่ได้มีน้อยใจอะไรกันไม่ไม่อาจจะเคยมีงอนงอนอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ก็งี่เง่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าตอนนี้เคลียร์หมดแล้วสบายใจแล้ว
ใช่ ก็ความจริงก็ไม่ได้มีอะไรเคลียร์
ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
เออเจอกันก็แบบว่าอะไรวะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ ก็ถามถามกัน
ตอนนี้ยังมีใครงอนใครไหมคะ
ไม่มีงอนเปล่าวะ <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะ
เหมือนพอทุกวันนี้มันมีข่าวแบบทะเลาะกันอะไรเงี้ยเรามีแบบเคลียร์มีคุยกันบ้างไหมคะกับข่าว
โอ้ยไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะอะไรขนาดนั้น
อืม ก็อย่างที่บอกไปอะครับคือไม่ได้ทะเลาะอาจจะมีงอนอะไรกันบ้างแบบเหตุผล
งอนนิดหน่อย
งองแงงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเจอกันก็ไม่ได้ถึงขั้นเคลียร์อะไรก็แบบว่าเออคุยกันมีอะไรอะไรยังไงเอออันนี้เหรออ๋ออะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างทุกวันนี้คุยกันบ่อยไหม
ก็ปกติใช่ใช่ครับ
ก็มีคุยกันบ้างค่ะใช่
ที่งอนๆกันแบบว่าอึดอัดไหมพี่บอยพี่กี้อะไรเงี้ยช่วงนี้งอนๆกัน
อืมไม่นะ
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
ก็มันไม่ได้งอนอะไรขนาดนั้นใช่ใช่ใช่
ใช่
อย่างในไอจีจะมีคู่เกียนกันอีกไหมคะ
ในไอจีเหรอฮะ
ค่ะ
นัดกันเออนัดกันลงคลิปเกียนหน่อยลงอะไร
แต่วันนี้ก็ลงรูปไปแล้วรูปหนึ่งแต่เป็นรูปหมู่ไป
ลูกหมู
ใช่ใช่
จะมีคลิปให้แฟนคลับบ้างไหมคะแฟนคลับก็เรียกร้องอยาก
ถามถึงอะไร
<laughs> คลิปอะไรฮะ
คิดถึงขั้นคลิปเลยเหรอ
เหมือนเกรียนน่ะ
ทำเกรียนๆเหมือนเดิมอะไร
อ๋อ ผม
ก็ เอาแบบธรรมชาตินะคะ
เออใช่
เอาอะไรที่มันที่แบบธรรมชาติอะไม่ต้องแบบปรุงแต่งอะไรเยอะ
ใช่คือเราก็แบบคือเอาจริงๆเราก็ปกติเราไม่ได้มีอะไรใช่ไหมคือเจอกันเราก็ลงรูปอะไรปกติแบบเราก็ไม่อยากทำอะไรที่มันรู้สึกว่าต้องพยายามอ่ะใช่เดี๋ยวพอพยายามก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราพยายามทำเพื่อกลบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งความจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างตอนนี้คืออึดอัดไหมคะที่แบบโดนจับจ้องเรื่องแบบเฮ้ยเราไม่คู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อึดอัด
อ๋อก็เฉยๆเนาะใช่แต่ก็มีคนมาถามบ้างคนมามันเป็นปกติอยู่แล้วอะครับคนที่แบบเคยเล่นละครด้วยกันมาพอแบบโดนจับแยกไปเล่นกับอีกคนนึงมันก็โดนถาม
อาจจะเป็นเพราะแบบช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราแบบเล่นละครต่อๆกันเจอกันแบบเกือบทุกวันคือเจอแต่พี่บอยทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
พอเราไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆเหมือนแต่ก่อนคนก็เลยแบบถาม
อืม
อยากมองให้แบบว่าคนเปิดใจว่าความแบบที่เราไม่ได้คู่กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ โอ้ความจริงผมเข้าใจไอ้ยผมว่าคนทั่วไปก็เข้าใจนะใช่เขาก็เข้าใจว่าแบบเล่นละครมันจะไปเจอคนเดิมตลอดไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะเป็นในแนวของการเรียกร้องว่าเอออยากให้กลับมาเจอกันบ้างทำนองนี้เองแค่นั้นเองครับ
ใช่
ยังเป็นคู่จิ้นกันไหวอยู่ไหมอะ
ก็ได้นะก็คือถ้าเกิดมีคนดูแบบว่ารอแบบว่ารอความจริงแล้วเราก็ยังมีบ้านคู่ของเราอยู่เราก็ยังอะไรของเราอยู่คือยังมีแฟนๆที่เขาติดตามผลงานคู่ของเราอยู่ผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าผมกับกี้กลับมาเล่นละครด้วยกันก็คงเหมือนเดิมปกติ
ก็แล้วแต่คนดู ใช่ ใช่ ซึ่งยังไงเราก็ต้องมีละครที่มันวนกลับมาเจออยู่แล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวก็ต้องเจอกันอยู่แล้วใช่ใช่ใช่
เอาจริงกระแสคู่จิ้นเรามันน้อยลงบ้างไหมหรือว่ามันยังเท่าเดิมหรือว่าอะไรกันที่เท่าที่เช็คดูอะไร
ใช่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่ามันก็พอเท่าเดิมนะเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมคือ แต่คือ
คนที่ชอบคู่เขาก็ยังชอบคู่เหมือน
ใช่ใช่ใช่คือมันจะมีทั้งคนที่ชอบเดี่ยวชอบคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมเองครับเราก็ไม่ได้เน้นเรื่องคู่จิ้นอะไรกันมาแต่แรกอยู่แล้วเราก็แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็ขอบคุณที่แบบมีคนเชียร์คนจิ้นพวกเรามากกว่า
ยืนยันให้แฟนคลับฟังอีกสักทีได้ไหมคะไม่ได้ทะเลาะกันแล้ว
เอ็มบอยไม่ต้องแบบตกใจไม่ต้องหวั่นใจ
ยืนยัน เออไปกดอะไรปะ
อืมก็ไม่นะ <laughs> ก็ไม่นะ
<laughs> ไม่มีอะไรผมกับกี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็แค่มีงอนงอนอะไรกันบ้างแต่ว่า
ค่ะ ใช
ตอนนี้ก็ปกติเหมือนเดิมใช่ฮะใช่
่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ขอรู้ก่อนครับ